เรื่องเล่าตำนานมหานรกแปดขุม นรกขุมต่างๆที่สัตว์อุบัติเกิดขึ้นในนรก นรกขุมใหญ่ ได้นามบัญญัติว่า มหานรก มีอยู่ทั้งหมดแปดขุมด้วยกัน ตั้งช้อนเรียงรายกันอยู่เป็นชั้นๆไป โดยมีลายนาม ตามที่ท่านบัญญัติไว้ดังต่อไปนี้ ชั้นที่หนึ่ง สัญญชีพนรก นรกที่ห่างไกลจากโลกมนุษย์เหล่านี้ไปทางเบื้องต่ำภายใต้พื้นดินประมาณ หมื่นห้าพัน โยชน์ ปรากฏว่า สัญญชีมหานรกประดิษฐานอยู่ สัตว์นรกในมหานรกขุมนี้ มีอายุถึงห้าร้อยปี ของนรกขุมนี้ ห้าล้านปีของเมืองมนุษย์ เป็นหนึ่งวันของเมืองนรกขุมนี้ แล้วก็เดือนหนึ่งมีสามสิบวัน แล้วก็หนึ่งปีมีสิบสองเดือนเหมือนกัน ท่านลองคำนวณกันเล่นๆแล้วก็คิดว่ามันนานเท่าไหร่ เราสัตว์ผู้ไปเกิด ถึงแม้ว่าจะได้รับทุกโทษอย่างแสนสาหัส จนขาดใจตายไปแล้ว ก็กลับขึ้นมาอีกได้ หมายความว่า บุคคลผู้มีใจหยาบช้าลามก ซึ่งตายตกนรกขุมนี้แล้ว เขาก็จะคล้ายๆกับว่า มีตัวตนกายสิทธิ์ คือไม่มีวันตายกันเลย ถึงแม้ว่าจะได้รับโทษอย่างแสนสาหัส จนทนไม่ไหว ขาดใจตายไปก็จริง ถึงกระนั้น ก็ต้องมีชีวิตชีวา กลับขึ้นมารับทุกโทษต่อไปอีก ฉะนั้นมหานรกนี้ จึงมีชื่อว่า สัญญชีวมหานรก นรกขุมใหญ่ซึ่งทำให้ไม่มีวันตาย นรกชั้นที่สอง การละปุตตะ มหานรก ห่างไกลจากสัญญชีวมหานรก ลงไปภายใต้อีกประมาณ หมื่นห้าพัน โยชน์ สัตว์ที่เสวยทุกเวทนาอยู่ถึง หนึ่งพัน ปีนรก สามสิบหกล้านปีมนุษย์ เป็นหนึ่งวันของเมืองนรกขุมนี้ นรกขุมนี้มีกรรมหนักกว่า แล้วก็มีอายุมากกว่าสัญญชีนรกอีก ปรากฏว่า การปุตตะ มหานรก ประดิษฐานอยู่เหล่าสัตว์ ผู้ไปเกิดเป็นสัตว์นรกขุมนี้ ย่อมถูกลงโทษโดยนายนิรยาบาล พากันเอาเส้นเหล็กแดงลุกเป็นไฟ มาตีให้เป็นเส้นดำตามร่างกาย แล้วก็เอาเลื่อยนรกมาเลื่อย หรือเอาขวานนรกมาผ่า เอามีดมาเฉือน ตามรอยเส้นดำที่ตีไว้นั้น ไม่มีรอยผิดรอยได้ ฉะนั้นมหานรกขุมนี้ จึงมีชื่อว่า การปุตตามหานรก นรกขุมใหญ่ ซึ่งมีการลงโทษตามเส้นบรรทัดดำ สังฆา นรกชั้นที่สาม ห่างไกลจากการปุตตามหานรก ลงไปภายใต้ประมาณ หมื่นห้าพัน โยชน์ นรกขุมนี้มีอายุ สองพัน ปีนรก เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปีของมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันของนรกขุมนี้ ในมหานรกขุมนี้ ย่อมถูกลงโทษ กลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งเข้าหากัน บทบรรดาสัตว์ทั้งหลายให้แหลกเหลวไป เมื่อภูเขาเหล็กเลยไปแล้ว สัตว์ทั้งหลาย ก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ คือร่างกายเต็มตามเดิม แล้วก็พากันวิ่งหนีภูเขาไฟ แต่ก็มาเจอนายนิรยาบาล ตีด้วยค้อน บ้างก็แทงด้วยหอก เลยต้องพากันวิ่ง ไปบนแผ่นเหล็กแดง ซึ่งมีไฟเผาลุกโชนอยู่ตลอดเวลา ต่างก็วิ่งย้อนมาทางเดิม ต้องมาเจอกับนายนิรยาบาล คอยทุบตีเข้าให้อีก ได้รับความทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นมหานรกขุมนี้ จึงมีชื่อว่า สังฆาตมหานรก นรกขุมใหญ่ ซึ่งมีการลงโทษโดยภูเขาไฟ บดขยี้ร่างกาย นรกขุมที่สี่ โลลูวนนรก ห่างไกลจากนรกขุมที่สาม ไปภายใต้ประมาณได้ หมื่นห้าพัน โยชน์ นรกขุมนี้มีอายุ สี่พัน ปีนรก สองร้อยสามสิบห้า ล้านปีเมืองมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันของนรกขุมนี้ ปรากฏว่า ดอกบัวเหล็กใหญ่มาก กลีบก็เป็นเหล็ก ซึ่งมีไฟนรกลุกแดงโพลง อยู่ตลอดเวลา ผู้ไปอุบัติ เกิดเป็นสัตว์นรกในมหานรกขุมนี้ จะถูกบังคับให้ขึ้นไปนั่งบนดอกบัว เมื่อขึ้นไปบนดอกบัวแล้ว กลีบบัวก็บานขึ้น บานแล้วก็เป็นเหล็กแดง มีกระแสไฟพุ่งออกมาจากกลีบบัว คราวนี้ดอกบัวก็จะถูกไฟเผาจนแดง ไฟกรดยังเผาอยู่ตลอดเวลา คือกฎของกรรม บังคับให้สัตว์ค่อยๆก้มหัวลง ขึ้นไปยืนบนดอกบัว แล้วแย่ขาลงไประหว่างกลีบ กรรมมันบังคับให้ตัว ค่อยๆก้มลง ในที่สุด ก็จุ่มลงไปในโคนของกลีบดอกบัว มือทั้งสองข้างก็ยันไปในโคนของกลีบดอก เมื่อพร้อมแล้ว กลีบดอกบัวก็งับเข้าเป็นกลีบเหล็ก ร้อนก็ร้อน คมก็คม หัวจะหลดลงไปแค่ขา มือจมลงไปถึงแค่ข้อมือ เจ็บก็เจ็บ ร้อนก็ร้อน ถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลา ดอกบัวเหล็กก็ลัดเข้าไป ความทุกข์ทรมานก็อยู่อย่างนั้น นานหนักหนา จนกว่าจะอายุครบ สี่พัน ปีนรก เมื่อเป็นเช่นนั้น เหล่าสัตว์นรกทั้งหลาย ก็ย่อมจะส่งเสียงร้องไห้ ครวญครางเป็นธรรมดา นรกซึ่งมีอยู่มากมายหลายขุม ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ครวญคราง ฉะนั้นมหานรกขุมนี้ จึงมีชื่อว่า โลลุมมหานรก นรกขุมใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ สัตว์เหล่านี้ไม่เคารพกรรมบทสิบ จึงต้องมาเสวยทุกข์ในนรกขุมนี้ มหานรกชั้นที่ห้า โลลุมมหานรก นรกขุมนี้มีอายุ แปดพัน ปีนรก เทียบเท่ากับเมืองมนุษย์ได้ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปี เป็นหนึ่งวันของนรกขุมนี้ ในมหานรกขุมนี้ ย่อมถูกลงโทษ โดยวิธีให้ยืนแข็งทื่อในดอกบัวเหล็ก ตั้งบานสะพรั่ง เหมือนกันกับดอกบัวที่น่าหวาดกลัว ไม่น่าชมไกลๆ ดอกบัวมีไฟลุกโชนเหมือนกัน ดอกบัวนี้ ไม่งับไม่กา งับไม่สนิทเหมือนดอกบัวขุมก่อน ดอกบัวขุมนี้ กลีบแต่ละกลีบ คมเป็นกรด มีหนำซ้ำ ยังร้อนแรงกว่ามาก สัตว์นรกขึ้นไปนั้นแล้ว ถูกความร้อนเผา เพราะอำนาจความร้อน เต้นไปเต้นมา กลีบดอกบัวมันก็บาดเข้าไปในเนื้อ ไฟก็เผาแฉลบ แล่เนื้อหนังหล่นลงมา หมานรกก็คอยกินเนื้อสัตว์เหล่านั้น อยู่ข้างล่าง บางก็หล่นลงมาถูกเลนเหลาเสีย ไฟก็เผาเนื้อหล่นลงมาให้หมาลุมกิน ลุมแทะเหลือแต่กระดูก ไม่ตายหรอกครับ พอเหลือแต่กระดูก มันก็เจ็บแสบเหลือเกิน ร่างกายจับเข้าเป็นกายใหม่ พอเป็นกายเต็มแล้ว นายนิรยาบาล ก็เอาหอกเที่ยวไล่แทง บังคับให้ขึ้นไปอยู่บนดอกบัวอีก ทำให้สัตว์นรกนั้น ได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่ง ส่งเสียงร้องโอดโอย ครวญครางเสียงดังมากกว่า ฉะนั้นมหานรกนี้จึงมีชื่อว่า โลลุมมหานรก นรกขุมใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงครวญคราง ถ้าจะถามว่าสัตว์เหล่านี้ ต้องโทษอะไร ก็คือกรรมบทสิบยังไงล่ะ ตาป่ามหานรกชั้นที่หก นรกขุมนี้ สัตว์มีอายุ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีนรก หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านปีของเมืองมนุษย์ เท่ากับหนึ่งวันของนรกขุมนี้ สัตว์นรกในขุมนี้ ย่อมถูกลงโทษ โดยวิธีถูกย่างให้ร้อนบนปลายเหลาเหล็ก ซึ่งโตเท่าลำตาล เหลาเหล็กทั้งหลายนั้น มันเที่ยวไล่เสียบไล่แทง บรรดาสัตว์นรกทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้ ความจริงไม่มีชีวิต มันเสียบแทงสัตว์ทั้งหลาย แล้วก็ตั้งไฟขึ้นไว้ ไฟก็ไหม้เนื้อหนัง หล่นลงมาไหม้ เรียกว่าถูกไฟไหม้เนื้อหนัง จนทนไม่ไหว เนื้อก็ค่อยๆหล่น ขยายตัวลงมา ผลที่สุด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลาย ก็ทนอยู่บนเหลาไม่ไหว หล่นลงมาข้างล่างถูกพื้นเหล็กแดง ไฟก็เผา สุนัขตัวใหญ่ๆ ก็พากันวิ่งมากัดกินเนื้อ มันทั้งแสบและทั้งร้อน จนสัตว์ทั้งหลายเหลือแต่กระดูก ธรรมดาคนและสัตว์ในเมืองมนุษย์ ถ้ามันเหลือแต่กระดูกแล้ว ชีวิตก็ไม่เหลือ แต่ทว่า ในเมืองนรกนี้ หาความตายไม่ได้ เพราะว่าเขาเอามาเพื่อทรมาน ให้เข็ดหลาบจำกัน ฉะนั้นมหานรกขุมนี้ จึงมีชื่อว่า ตาป่ามหานรก นรกขุมใหญ่ ซึ่งทำให้สัตว์นรกทั้งหลายเร่าร้อน มหาตาปน มหานรกชั้นที่เจ็ด อายุของสัตว์นรกขุมนี้ ไม่ได้กำหนดเวลาไว้ ท่านบอกว่ามีอายุครึ่งกัป อายุหนึ่งกัปนั้น อุปมาว่า มีภูเขาหินแข็งแรงลูกหนึ่ง สูงหนึ่งโยชน์ กว้างหนึ่งโยชน์ ถึงเวลาหนึ่งร้อยปี จะมีเทวดาองค์หนึ่ง เอาผ้าเนื้ออ่อนเหมือนสำลี มาปัดภูเขานั้น ปัดทีหนึ่งแล้วก็กลับไป หนึ่งร้อยปีมนุษย์ก็กลับมาปัดอีกทีหนึ่ง จนกระทั่งภูเขาหินนี้ เหี่ยนเตียนลงไป หาหินไม่ได้เลย เหลือแต่ดินล้วนๆนั่นเป็นอายุประมาณหนึ่งกัป ปรากฏว่า มหานรกขุมที่เจ็ดนี้ ประดิษฐานอยู่เหล่าสัตว์ผู้ไปอุบัติเกิดเป็นสัตว์ ในมหานรกขุมนี้ ท่านบอกว่ามีกำแพงกั้นทุกด้าน มีไฟพุ่งเข้ามาทุกด้าน อันนี้เหมือนกับนรกขุมอื่น แต่ถ้าว่าไฟนี้ ไม่มีเปลวจริงๆคล้ายกับแสงสว่างธรรมดา แต่มีความร้อนแรงมากแล้วก็มีภูเขาเหล็ก ตั้งอยู่ระหว่างขุมนรกเยอะแยะไปหมด ความร้อนมาก ไฟพุ่งมาทุกทิศ จากข้างล่างขึ้นถึงข้างบน จากทิศเหนือไปทิศใต้ จากทิศซ้ายไปทิศขวาพุ่งเข้ามารวมกันในจุดกลาง เหล็กแดงฉาน สัตว์นรกเนื้อและกระดูกแดง เหมือนเหล็กถูกเผาสุก ไฟนี้ มีความร้อนแรงมากกว่าเมืองมนุษย์ หลายสิบล้านเท่า นายนิริยบาล บังคับให้สัตว์นรกขึ้นเขา ถ้าไม่ขึ้น ก็เอาหอกเสียบแทง เอาค้อนทุบ ไล่ตีสัตว์นรกทั้งหลาย นี่มันก็เจ็บอยู่แล้ว พอไฟเข้ามาอีกมันก็ร้อน พื้นก็ร้อน ถูกเขาบังคับแบบนั้น มันก็ต้องไป ต้องวิ่งหนีขึ้นไป พากันวิ่งไปบนยอดเขา ภูเขาก็เป็นไฟทั้งลูก ร้อนแรงแล้วก็เป็นเหล็ก ไฟข้างนอกก็พุ่งเข้ามา พอหล่นลงมาก็เสียบกับเหลา ที่ปากเรียงรายกันอยู่รอบๆเขา สัตว์นรกก็ดิ้นไปดิ้นมา มีความร้อน ความเจ็บปวด ทุกข์ทรมานมากที่สุดเมื่อโดนเสียบ เมื่อถูกไฟเผาหนักเข้า ในที่สุดก็หล่นลงมาจากเหลา ร่างกายก็เต็มบริบูรณ์ แล้วก็ถูกไฟเผาตามเดิม นายนิรยบาล ก็เข้าไปเอาค้อนทุบ เอาหอกเสียบบ่า บังคับให้ขึ้นเขาต่อ สัตว์นรกเหล่านี้ จึงได้รับแต่ความทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่ามหานรกขุมที่หก ที่กล่าวมาแล้วนั้น ฉะนั้นมหานรกขุมนี้ จึงมีชื่อว่า มหาตปานรก นรกขุมใหญ่ ซึ่งทำให้สัตว์นรกทั้งหลาย เร่าร้อนมากกว่า อเวจีมหานรกขุมที่แปด นรกขุมนี้ มีอายุหนึ่งกัปพอดี การลงโทษของนรกขุมนี้ มีความเป็นพิเศษ ตั้งแต่ขุมนรกที่หนึ่ง ถึงขุมที่เจ็ดหรือว่าขุมอื่น บรรดาสัตว์ทั้งหลาย มีการเคลื่อนไหวได้แต่ทว่า อเวจีมหานรกนี้ ไม่มีการเคลื่อนไหว นรกนี้มีกำแพงพิเศษทั้งข้างล่างและข้างบน และทั้งสี่ด้านหนา สัตว์นรกเหล่านั้น ยืนแล้วมีกำแพงทั้งหกด้าน ด้านข้างสี่ด้าน ข้างบนและข้างล่าง ไฟก็พุ่งมาทั้งหกทิศ หอกทั้งเบื้องล่างเบื้องบน ด้ามหอกฝังอยู่กำแพงด้านบน ปลายหอกเสียบตั้งแต่หัวทะลุก้น และปักลงไปอยู่กำแพงด้านล่าง ตรงกลางหอกติดอยู่กับสัตว์นรกเหล่านั้น ถูกเสียบด้วยหอกหลายสิบเล่ม ได้รับความทุกข์ทรมานที่สุด ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เพราะถูกหอก มันตึงเข้าไปหมด เป็นหอกเหล็กไฟ แล้วก็พุ่งเข้ามาทั้งหกด้าน กระดูกแดงชานเหมือนเหล็กสุก ไม่มีทางที่จะดิ้นรนได้ เป็นความทุกข์ที่ทรมาน ที่เสมอราบเรียบ หนักหนาอยู่ตลอดกาลอยู่อย่างนั้น สิ้นเวลาหนึ่งกัป ไม่มีการผ่อนปลนเพราะเหตุที่นรกขุมนี้ มีเปลวไฟนรก และความทุกข์หนักปรากฏอยู่เสมอ ไม่มีความเบาบางเลยแม้แต่นิดเดียว ฉะนั้นมหานรกขุมนี้ จึงมีชื่อว่า อเวจีมหานรก นรกขุมใหญ่ ปราศจากความเคลื่อนไหว ความเบาบางแห่งความทุกข์ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ